โอเคก็เก้าร้อยนะคะ รอบที่สองของเกม YaoQianShu สกายโจเกอร์เนาะ เราต้องไปให้ถึงพันแปดภาวนาล่ะพันแปดเลยได้ไหมล่ะจบจบ ฉันก็ไม่อยากอยู่นานหรอกฉันกลัว เก็บตัวเล็กได้ก็เก็บไปก่อน เพราะว่าตัวใหญ่เขาคงจะวางยาก พาเลทเหรอ พาเลทน่าสนใจไหมเนี่ย เมื่อกี้มีเท่าไหร่พันสอง พันสี่ละ ไม่เข้าจริงดิตรงเนี้ย โอ้ อุตส่าห์พันสี่ อยู่แถวๆนี้แหละไม่ได้ไปไหนหรอก เราจะเล่นแรง เล่นสิบแล้วกัน ฉันก็กลัวจะไม่ไหวไม่ใช่อะไร กลัวจะหมดซะก่อนนะไม่ใช่อะไร แหมที่อย่างนี้รั่วขึ้นมาเลย พันแปดให้ฉันหน่อย เล่นแรงไม่อยากอยู่นานนะประเด็น ช่วยๆกันมาพันเจ็ดแล้วเนี่ย ไม่มีรูให้ฉันยิงตัวเล็กฉันเลิกหวังตัวใหญ่แล้วค่ะ ฉันหวังตัวเล็กค่ะ หลบไป โอ้เขาปาดหน้าไปแล้ว ดูทีนี้ยิงอะไรไม่เข้าเลยลงอย่างเดียวเลยอะ เหนื่อยนะ ว่าไป ไม่รอดอะโส อืมไม่รอดค่ะ
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย